สวัสดีครับ ผมสิงหาเจษฎาจาจุนจากสยาม Nissan Chumphon รหัส ที ดี เอส สองแปดหนึ่งเก้าห้า แนวความคิดในการขาย New Navara สองพันยี่สิบสอง ใหม่นี้ ในสำหรับตัวผมความคิดของตัวผม ในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของแบรนด์นิสสันแล้ว เราต้องนำจุดเด่นของตัวรถนิสสันออกมาให้ลูกค้าได้ เห็นถึงประโยชน์ความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงรูปลักษณ์เทคโนโลยี ระบบรักษาความปลอดภัย ว่ามันคุ้มค่าจริงๆ ถ้าลูกค้าได้ใช้งาน ภายใต้นิยามของ Nissan Intelligent Mobility ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ สองพันสาม เทอร์โบคู่ twin turbo เทอร์โบออกแบบ มาแบบอนุกรม ทำงานรอบต่ำหนึ่งลูก รอบสูงหนึ่งลูก ทำมาเพื่อ ลดการสึกหรอของเทอร์โบ และเพิ่มอัตราเร่งแซง เพิ่มพละกำลังให้กับรถมากขึ้น ทำให้ลูกค้ามองเห็นถึงประโยชน์ความคุ้มค่าที่ลูกค้าได้รับ และที่สำคัญคืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่น้อยลง ลูกค้าได้เห็นถึงการ ใช้ค่าน้ำมันได้ถูกลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆของนิสสันที่ทำมาให้ อย่างเช่น ไฟหน้าแบบ Quad Eye แอล อี ดี สีดวง เพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นยามค่ำคืนมากดู ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีไฟ แอล อี ดี สีดวงที่เพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็น ได้ดีแล้ว ยังมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาพร้อมกับปรับสูงต่ำแบบอัตโนมัติให้อีกด้วย หรือที่เรียกกันว่า High Beam Assist เราต้องอธิบายให้ลูกค้าได้มองเห็นภาพให้ลูกค้าเข้าใจมากที่สุด ส่วนเรื่องห้องโดยสารออกแบบมาใหม่ออกแบบพิเศษด้วยโครงสร้างป้องกันการกระแทกด้านข้าง มาพร้อมกับถุงลมและม่านถุงลมรวมเจ็ดตำแหน่ง เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ได้ดี ที่นั่งออกแบบมาใหม่ ออกแบบรูปทรง Zero Gravity ทำให้เข้ากับสรีระของผู้ขับและผู้ขับขี่ ลดอาการเมื่อยล้า ในเวลาขับนานๆ เบาะแบบหนัง แบบสะท้อนความร้อน โคเล่โมดูเร่ เพิ่มความสะดวกสบายตลอดเส้นทางที่ลูกค้าได้ขับขี่ ส่วนความบันเทิงในห้องโดยสารจะมีจอ แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในระบบของ Nissan Connect ทำให้เกิดความเพลิดเพลินภายในห้องโดยสารไม่เหงาไม่ง่วง มาพร้อม กับกระจกบานหน้าแบบ acoustic glass ลดเสียงภายนอกเข้าสู่ห้องโดยสารเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับ ส่วนระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน ระบบ เอ็ม โอ ดี ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน มีระบบเตือนก่อนชน ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลน มาพร้อมกับระบบควบคุมการออกนอกเลนพร้อมดึงกลับเข้าสู่ช่องขับ ระบบเตือนจุดอับสายตา มาพร้อมกับระบบช่วยควบคุมรถ สวนมาเมื่อจุดอับ พร้อมดึงกลับเข้าสู่ช่องกลับ ระบบเตือนขณะถอยตรวจจับวัตถุได้ถึง ยี่สิบ เมตร นั่นคือความปลอดภัยสูงสุด และเทคโนโลยีที่นิสสันมอบให้ลูกค้าครับ